สวัสดีสาวๆบัญชีโชโนลิมิตครับ
สวัสดีค่ะ
ผมไม่เคยเผยผิวพวกคุณออกจอแบไต๋เลย วันนี้ขออนุญาตได้ไหมคืออยากจะมาสัมภาษณ์สั้นๆ มีเรื่องจะถาม ปกติทุกคนก็ควบคุมค่าใช้จ่ายบริษัทอยู่แล้วนะทีนี้ถ้าผมจะถามค่าใช้จ่ายเรื่องโปรโมชั่นค่ามือถือของตัวเองส่วนตัวเนี่ย ใช้โปรอะไรอยู่ พี่เหม่งใช้อะไรครับ
1,100ค่ะ เน็ต unlimited
เหรอ
ค่ะ แต่ติดโปร1 ปีค่ะ
ติดโปรปีหนึ่งคือติดสัญญานะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเป็นพี่อีทล่ะ
899ค่ะ
899ได้อะไรบ้าง
โทร300แล้วก็เน็ต80ค่ะ
เหรอเน็ต80 กิกใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
แล้วถ้าเป็นพี่หนุ่ยล่ะ
โปร1,200
โปร 1,200 700 นาที
100 ใช่ค่ะเน็ต unlimited แล้วก็ติดโปร1 ปี
อ๋อติดโปรเหมือนกันแล้วอย่างวอลล่ะ
599อะค่ะ โทร250เน็ต10 จิกค่ะ
โอ้เท่าที่ฟังเนี่ยวอลประหยัดสุดเลยนะแต่ว่า วันนี้มีประหยัดกว่าว้าวเดี๋ยวลองดูคลิปนี้ของแบไต๋นะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีให้กับทุกคนเลยว่าทำยังไงให้ได้ค่ามือถือประหยัดที่สุดในปัตตภี เห็นผมถามแบบนี้ อย่าบอกนะ ว่าลูกค้าเข้าอ่ะใช่ปกติเข้าแต่โคตรคูลแต่วันนี้มาฟินต่อกับแบไต๋บ้าง Finn Mobile นี่โปรดิวเซอร์ผมว่าผมจะชวนคุณผู้ชมคุยนะนี่คุยให้ชัดถึง Finn Mobile ณวันนี้เลยนะครับผมว่าเมื่อพูดถึงแบรนด์นี้หลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วแต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่ทราบนะครับ ก็ต้องเล่าย้อนว่าตอนเปิดตัวแรกเนี่ยเขาใช้ชื่อ Line Mobile ไงครับ Line Mobile เนี่ยหลายคนน่าจะร้องอ๋อถูกไหมฮะทั้งนี้ Line Mobile ในประเทศไทยเปลี่ยนชื่อมาไงเปลี่ยนมาเป็น Finn Mobile ณวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็น sub-brand ที่ให้บริการโดย DTN DTN คือใคร DTAC TriNet ไงครับ ค่าย DTAC นี่แหละเปิดให้บริการ Finn Mobile ถือเป็น sub-brand ของตัวเองนะครับเปิดตัวกันไปตั้งแต่กันยายน 2017 ซึ่งวันนั้นยังใช้ชื่อเครื่องหมายการค้าของ Line อยู่อันนี้ถือว่า DTAC เขาไปขอใช้ชื่อมาเพื่อเอามาทำให้บริการนี้มันกว้างขึ้นแต่ก็มีความสับสนเกิดขึ้นในตลาดในช่วง 2 ปีแรกนะครับเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าแอป Line Chat เนี่ยก็สามารถโทรออกได้ด้วยเขาเรียกว่า Line Call ใช่ไหมครับ ทั้งนี้ DTN ก็เลยมองว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสับสนในตลาดประเทศไทยก็เปลี่ยนชื่อไปเลยแล้วกันเปลี่ยนเป็น Finn Mobile ในวันนี้นะครับก็เริ่มเปลี่ยนกันมาตั้งแต่กันยายน 2019 โน่นเลย ทั้งนี้นะครับ Finn Mobile ก็ถือว่าได้ใช้เสาสัญญาณทั้งหมดของ DTAC ในการให้บริการนะครับซึ่งตอนนี้พิเศษขึ้นด้วยเพราะว่า DTAC จับมือกับ True มารวมบริษัทกันก็หมายความว่าลูกค้า Finn Mobile สามารถจะฟินเพิ่มสามารถใช้เสาสัญญาณของ True ได้ด้วยแบบอัตโนมัตินะครับรวมกับสัญญาณของ DTAC ทั้งหมดนี้ 77 จังหวัดก็ครอบคลุมแน่นอนล่ะ เล่ามาถึงตรงนี้หลายคนก็อาจจะคิดว่าเป็นแค่การแยกชื่อแยกแบรนด์ออกไปเป็น sub-brand นะครับ แต่แท้จริงแล้วนะครับ ทีม Finn Mobile ก็ทำงานแยกกันกับทีม dtac เดิมด้วยนะ เพราะว่าเขาตั้งใจจะให้เรื่องนี้เป็น Digital Mobile Service หรือการให้บริการทางออนไลน์ 100% แล้วก็เปิดตัวได้เป็นเจ้าแรกของไทยนะครับ ทั้งนี้การให้บริการการออกโปรทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ภายใต้แอป และก็เว็บนะครับที่เขาเรียกว่า Make Sense คุ้มเยอะง่ายไม่ผูกมัดอ้าวเดี๋ยวมาลองฟังเงื่อนไขกันดู โปรคุ้มและเยอะแค่ไหนคุณผู้ชมดูได้จากตารางตรงนี้เลยนะครับ โปรแรกเริ่มเขาเรียกว่า FinNet ครับ ก็คือได้อินเทอร์เน็ต Max Speed ในจำนวน 10 กิกะไบต์แต่ไม่ได้โทรนะครับ ค่าโทรไม่มี ค่าบริการปกติก็เดือนละ 199 บาท ส่วนขั้นกว่าครับก็เรียกว่า Finn Extreme ได้เน็ต Max Speed ที่ 60 กิกะไบต์แล้วก็โทรได้ถึง 600 นาที ก็จะมีราคาปกติอยู่ที่เดือนละ 329 บาท ส่วนขั้นสุดนี่ใช้ชื่อ Finn Infinite ครับ ก็เป็นว่าได้เน็ต Max Speed ไม่จำกัดปริมาณ จะใช้เท่าไหร่ก็ได้ จะโทรเท่าไหร่ก็ได้ ไม่จำกัดนาทีกัน ก็คิดค่าบริการปกติเดือนละ 749 บาทเท่านั้นเอง จะสังเกตได้ว่าใน 2 แพ็กเกจแรกเนี่ยจะมีอินเทอร์เน็ต Max Speed ให้ใช้ได้ตามจำนวนกิกะไบต์ที่ซื้อไว้นะครับ แต่ทั้งนี้ครับ Finn Mobile เข้าใจป้ำกว่านั้น เขาใส่บริการเน็ตไม่อั้นที่ความเร็ว 20 เมกะบิตต่อวินาที ไว้ให้เราสลับใช้ได้แบบที่ไม่ต้องรอเน็ต Max Speed หมดก่อนนะครับ ก็แปลว่าทุกคนไม่ว่าจะใช้แพ็กเกจไหน เน็ตคุณก็จะไม่มีวันหมดนะครับ ซึ่งใน rate ราคานี้เมื่อเทียบกับปริมาณเน็ตและนาทีโทรที่ได้ ถือว่าให้เยอะมากๆนะครับ ซึ่งแพ็กเกจที่เราเคยเห็นกันมานะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าจะให้เน็ตไม่อั้น นาทีโทรไม่อั้น ราคาจะต้องขึ้นเลยหลักพัน เผลอๆแตะ 2,000 นะครับ กว่าจะได้ขนาดนี้ แต่นี่เขาขายคุณในราคา 749 บาทเท่านั้นเอง จัดว่าคุ้มฮะ ทีนี้พอเรามานั่งมองโปรโมชั่นทั้งหมดครบแล้วนะครับ มันก็ต้องสงสัยต่อใช่ไหมครับว่าทำไมราคาถูกได้ขนาดนี้ ใช่การลดคุณภาพอะไรของ network หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ แต่ว่าประการแรกที่เป็นเหตุผล 1. ซิมมือถือ Finn Mobile นั้นเขาให้บริการแบบออนไลน์ 100% อันนี้ก็เรียกว่า Digital Mobile Service คำกล่าวก็คือว่าเวลาคุณอยากเปิดบริการเขาเนี่ยนะครับ เป็นการติดต่อผ่านออนไลน์ ไม่มีหน้าร้านซิมโมบายจะไม่มีการตั้งร้านให้คุณเห็นในห้างเด็ดขาดนะครับ อยากจะติดต่อ อยากจะได้ซิม อยากจะจัดการงานอะไรต่อ คุณสามารถทำได้ผ่านออนไลน์ 24 ชั่วโมงคูณ 7 วัน ก็ถือว่าสะดวกดีนะครับ ให้บริการทั้งเป็นแอปพลิเคชัน แล้วก็เป็นหน้าเว็บไซต์ อันนี้เข้าไปติดต่อเอง ส่วน call center มีไหม มีคุณยังโทรได้อยู่ ประการที่ 2 ครับ Finn Mobile เนี่ยเขาเป็นซิมที่เน้นเรื่องแพ็กเกจหลักเท่านั้นหมายความว่าแพ็กเกจที่ให้มาเนี่ยปริมาณเน็ตและโทรเนี่ยมันเยอะมากๆอยู่แล้วทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อแพ็กเกจเสริมแพ็กเกจรอง หรือแม้กระทั่งแพ็คเสริมบริการแอปสตรีมมิ่งอะไรต่างๆ ตรงนี้ไม่มีนะครับทำให้การใช้งานโดยภาพรวมเนี่ยสะดวกไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ยัดเยียด ทั้งหมดนี้นะครับ Finn Mobile ก็เลยลดต้นทุนในหลาย ๆ ด้านออกไป การให้บริการก็เลยทำได้ในคุณภาพ network อันทรงพลังเดิมแต่ราคาถูกลงครับ ลองดูนี่ด้วยความที่ Finn Mobile นะครับไม่มีหน้าร้านนะครับแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำจะต้องผ่านเว็บไซต์ได้ใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้เราลองกดดูกันเลยนะครับจะได้ดูวิธีการสมัครด้วยนะครับก็ไถผ่านมาปุ๊บจะเจอ 3 แพ็กเกจหลักนะครับนี่ FinNet Finn Extreme Finn Infinite คุณผู้ชมว่าผมจะเลือกอันไหนล่ะ ผมเองป้ายยาคุณผู้ชมแล้วผมก็ป้ายยาตัวเองเหมือนกันนะ อยากได้ Finn Extreme นะครับ329 บาทต่อเดือน เพราะว่าโอ้โหนี่ให้เยอะจริงๆ 60 กิกะไบต์นะแบบ Max Speed แล้วก็ 600 นาทีโทร ผมมองว่าเน็ตไม่จำกัดหรือโทรไม่จำกัดเนี่ยผมไม่ถึงหรอก เอาเท่านี้ก็พอละแค่นี้เหลือนะ ผมก็ซื้อซิมเลยนะครับนี่นะครับ ซื้อซิมกดปุ่มเข้าไปพัวอย่างผมเองนี่เดี๋ยวผมจะลองเลือกเอง แต่ทั้งนี้นะครับคุณสามารถเลือกจากกลุ่มก้อนความสนใจได้นะครับ อันนี้เขาก็มีจัดเซตไว้ให้ เราสามารถจะมา search ได้นะครับว่าเบอร์โปรดเราเลือกได้ตามใจ 7 เลข ผมเอาแค่ 4 พอคือเอาเลขชุดท้ายให้เหมือนกัน เจอโอ้โหนี่ เอาเป็นว่าได้เลขท้ายเหมือนกัน อันนี้ก็น่าสนใจนะนี่ดูสิเบอร์นี้ 066 014 1047 สวยเลยนะครับ ก็คล้ายเลขเดิมที่ผมใช้มาแต่เบื้องต้นนะครับนี่มาถึงขั้นตอนที่ 3 นะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ แน่นอนเราก็ต้องลงทะเบียนกันก่อนนะครับ คุณจะสะดวกด้วยการใช้ Facebook Account Apple ID หรือแม้แต่พิมพ์อีเมลใหม่ก็ได้อ่ะเราใส่ใหม่ไปเลยดีกว่า แล้วก็มาสู่หน้าที่ 4 นะครับ สรุปออเดอร์นี่คุณผู้ชมดู ราคาเท่านี้เองอ้าวทำไมถูกกว่าล่ะ มีโค้ดส่วนลดไงครับ เราสามารถใส่โค้ดส่วนลดได้ด้วยที่ได้มา เดี๋ยววันนี้จะแจก BT50 เดี๋ยวจะบอกให้นะครับ หลังจากนั้นก็มาเลือกวิธีชำระเงินนะครับ จะบัตรเครดิตเดบิต หรือจะ Rabbit Line Pay QR Code นะครับ หรือว่า Internet Banking ก็เลือกได้ นี่ผมเอา Rabbit Line Pay ดีกว่า นี่ผมชอบ การจ่ายด้วย Line Pay นะครับ อีกหนึ่งหน้าจอจะเปิดขึ้นมาเพื่อให้คุณสแกน QR Code จาก Line นี่แหละ คุณก็ใช้ Line สแกนนะครับ และใครก็ตามที่มี Rabbit Line Pay อยู่ในเครื่องอยู่แล้ว ก็แค่ process เข้าไปเพื่อจ่ายเงินตรงนี้ ง่ายซะเหลือเกิน ง่ายจริง ๆ ต้องชมเรื่อง customer journey นะ หรือว่าการดีไซน์ flow process ต่างๆ เนี่ย ออกมาอย่างลื่นมาก ๆ นะครับ ผ่าน 5 ขั้นตอน ใช้งานง่าย ๆ แบบนี้ก็คือเว็บ finnmobile.io นะครับ พอเรามีเบอร์ใช้ที่เกิดจากการใช้งานเว็บไซต์ที่ง่าย finnmobile.io แล้วนะครับ เราก็มาต่อบนนี้เลยแอปพลิเคชันชื่อเดียวกัน Finn Mobile ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ แอปนี้ก็จะรวบรวมทุกสิ่งอย่างเลย มา นำเสนออยู่บนหน้าจอนะครับฝั่งแถบซ้ายนี่เรียกว่า dashboard นะครับก็คือสามารถจะดูยอดค่าใช้จ่ายของเราได้นะครับทั้งหมดเลยนะครับใช้ไปเท่าไหร่มีโปรอะไรเปิดโปรแพ็กเกจไหนอยู่แล้วก็นี่ฮะตรงท้ายนี้แค่ชวนเพื่อนก็ได้ใช้ Finn Mobile ฟรีตลอดไปโอ้โหคุณผู้ชมนี่คือเบอร์ของบก.เอกพลบรรณาธิการเทคนิคของแบไต๋นะครับคุณผู้ชมดูความปราดเปรื่องของเขาเขาชวนเพื่อนไว้40 คนและ 1 คนเนี่ยได้10 บาทนะครับ10 บาทที่จะได้ตลอดไปตราบใดที่เขายังคงใช้เบอร์อยู่และตอนนี้เขาได้ฟรีไป400 บาทต่อเดือนเขาเปิดโปรโมชั่น Finn Infinite ในยุคนั้นฮะโอ้โหคุณผู้ชมดูนี่เขาใช้มือถือโดยแทบไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับเนี่ยในหน้าการควบคุมนี้นะครับถ้าคุณเลือกแพ็กเกจ FinNet หรือ Finn Extreme จะมีแป้นควบคุมเพิ่มนะครับสำหรับการสลับใช้เน็ตนะครับว่าจะใช้เน็ต Max Speed หรือว่าจะใช้เน็ตจำกัดความเร็วซึ่งเขาก็ให้ไม่น้อยเลยนะครับ20 เมกะบิตต่อวินาทีถือว่าเป็นเน็ตไม่ได้ Max แต่ก็ใช้งานได้ในระดับหนึ่งเลยครับหลังจากนั้นนะครับเราก็มาดูแท็บด้านซ้ายนี่ไหมเบอร์ของเอกพลชูเชิดนะครับให้เห็นเลยว่ามีตั้งแต่โปรไฟล์การตั้งค่าค่าใช้จ่ายชวนเพื่อนนะครับแพ็กเกจแพ็กเสริมนะฮะแพ็กเสริมนี่ก็มีให้พอเป็นสีสันแล้วก็มีแจ้งเตือนมีโปรโมชั่นนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับนี่สามารถจะกดช่วยเหลือได้และดูนะหากส่วนลดเสร็จปุ๊บนะบก.เอกพลจ่ายอยู่เดือนละ8บาท89 สตางค์การขอความช่วยเหลือนี้ก็ตั้งแต่คำถามที่พบบ่อยใช่ไหมครับ FAQ นะอ่านเองนะว่ามีระบบอะไรอยู่บ้างนะครับอันนี้ก็ได้คำตอบค่อนข้างครอบคลุมหรืออยากจะแชท อันนี้จะมีเจ้าหน้าที่ตัวเป็นๆเลยมาให้บริการอยู่ 24 ชั่วโมงนะครับแต่หากคุณต้องการที่จะโทรหา call center อันนี้เขาจำกัดไว้นิดนึง 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นอันนี้ก็ถือว่าเป็นการกดโทรออกนะครับจากตัวแอปนะครับซึ่งบอกเลยไม่ต้องรอนานนะครับไม่ต้องไปกด 1 กด 2 กด 4 กด 0 ไม่ต้องเลยเขาลิงก์เข้าไปที่เจ้าหน้าที่ค่อนข้างไวนะครับโปรโมชั่นทั้งหมดที่บอกมานี้ Finn Mobile ให้คุณอย่างไม่ได้มีข้อผูกมัดไม่ติดสัญญาใดๆนะครับและถ้าคุณใช้ไปเรื่อยๆเกิดเบื่อขึ้นมาไม่ชอบละคุณก็สามารถจะยกเลิกเบอร์ได้เลยโดยที่ไม่ได้มีข้อผูกมัดว่าคุณมาด้วยโค้ดส่วนลดคุณต้องใช้ต่อไป 12 เดือนอะไรต่างๆไม่มีแต่ทั้งนี้เวลาคุณจะยกเลิกนะครับคุณก็ต้องจ่ายค่ารายเดือนที่ค้างอยู่ตั้งแต่การตัดรอบจนถึงรอบล่าสุดนะครับไม่ใช่ว่าอยากจะยกเลิกเดี๋ยวนี้แล้วยกเลิกไปได้เลยก็ต้องรอครบรอบของเดือนก่อนครับ เอาล่ะคุยเรื่องแพ็กเกจโปรโมชั่นจนเข้าใจกันแล้วแล้วก็เป็นโปรที่ตาโตมากนะครับเรามาดูประสิทธิภาพกันบ้างดีกว่า Finn Mobile ผมจะใช้ nPerf ในการทดสอบนะครับแอปนี้ก็เป็นที่ยอมรับกันในระดับโลกอยู่แล้วทดสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ตว่าเข้ามาแล้วเป็นยังไงนะครับสังเกตดูนะครับที่เทคโนโลยีนะความเร็วที่เขาให้มาสูงสุดก็คือ 4G plus LTE Advanced อันนี้คืออะไรก็คือขั้นสุดของยุคที่ 4 ใช่ไหมครับก็คือ 100 เมกะบิตจนถึง 1,000 เมกะบิตอันนี้เราเคยทราบกันดีแล้วก็ provider จะเป็น DTAC นะครับนี่เห็นชัดเจนนะเสาสัญญาณมาจาก DTAC อ้าวเราปล่อยกันเลย full test กันเลยนะครับลองดูประสิทธิภาพกันหน่อยนะครับนี่ connect แล้วโอ้ อบวอบนี่จัดไปฮะ result ออกมาพัวสกอร์ได้ไป 71100 โอ้เลขสวยเลยนะครับ ถามว่าเป็นยังไงก็กลางๆนะจุดที่อยู่เนี่ยนะจุดนี้ปกติปราบเซียนอยู่แล้วนะครับโซนศรีวราทาวินทาวน์นี่ต้องบอกว่าคนใช้เยอะแต่ถ้าเราไปเจอจุดอื่นค่าก็จะเปลี่ยนแปลงไปอีกนะครับแต่ว่าโดยการ browsing อินเทอร์เน็ตนะสตรีมมิ่งนี่โอ้คุณผู้ชมรับได้ไหมล่ะผมว่ารับได้นะเพราะสุดท้ายนะถ้าเราจะซีเรียสกับเลขพวกนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการบ้าเลขใช่ไหมครับเราจะต้องไปทดสอบด้วยการเปิดของจริงมาใช้ว่ามัน smooth แค่ไหนนี่แหละคือสิ่งที่ได้จากสัญญาณนะครับที่วิ่งเข้ามาจากเครือข่าย DTAC นี่แหละครับ รีวิวแบไต๋ให้ข้อสังเกตคุณผู้ชมไว้เสมอ Finn Mobile ครับเป็นซิมมือถือที่ผ่านการดูแลและถือว่าเป็น sub-brand ของ DTAC อันนี้แน่ๆเพราะว่าเราเห็นว่าเสาสัญญาณจับคลื่น DTAC อยู่นะครับแต่แน่นอนนะครับว่าคนละแบรนด์กันการบริการหลังการขายการซื้อซิมการจัดเก็บเงินทุกสิ่งอย่างจะแยกกันไม่มีการรับบริการจาก DTAC นะครับหรือแม้แต่ True ที่ตอนนี้มาร่วมบริษัทกันแปลว่าเวลาที่คุณต้องการจะติดต่อเขานะครับหรือมีข้อสงสัยในการใช้งานนี้คุณจะติดต่อผ่าน call center ของ DTAC หรือ True ไม่ได้นะครับต้องติดต่อไปทางช่องทางที่ Finn Mobile เขากำหนดไว้นะครับก็มีตั้งแต่แชทคุยกับเจ้าหน้าที่ 24 ชั่วโมงแล้วก็ call center ที่จำกัดเวลาไว้ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นครับและข้อสังเกตอีกประการก็ตรงตามที่เราทดสอบกันเมื่อครู่เลยก็คือ Finn Mobile เนี่ยรับสัญญาณสูงสุดได้ณขณะนี้ก็คือ 4G Plus หรือ LTE Advanced นะครับก็คือเครือข่ายในการให้บริการเนี่ยมี 4G แต่ไม่มี 5G ครับ และรีวิวที่ดีก็ต้องมีราคาใช่ไหมครับ Finn Mobile มีแพ็กเกจที่หลากหลายตามไลฟ์สไตล์นะครับผมชูไว้ 3 ก็จะมีตามนี้เลยนะครับฉะนั้นราคาอยู่ที่คุณเลือกเริ่มต้นก็ 199 แล้วก็กระโดดมากลางคือ 329 แล้วก็จบที่ 749 แต่นั่นคือราคาเต็มครับมันเป็นความปกติครับรู้จักกันทั้งทีเอาความพิเศษไปหน่อยดีไหมครับมีโค้ดโปรโมชั่นครับผมจะเริ่มจากการย้ายเบอร์เดิมมาก่อนอันนี้เขาเรียกว่า GoFin ใช้โค้ดนี้เลย GoFin ตอนนี้คุณลงทะเบียนนะครับเอาเบอร์เดิมมาแล้วย้ายมาอยู่กับ Finn Mobile นะครับแต่ถ้าคุณย้ายมาเบอร์สุดเลย Finn Infinite หรือ Finn Extreme ก็ได้นะตัวกลางๆที่ผมก็ชอบเนี่ยได้เน็ต Max Speed อยู่ 60 กิกแล้วก็เน็ตไม่อั้นยังต่อเนื่องให้อีก 20 เมกะบิตต่อวินาทีโทรฟรีทุกเครือข่ายได้ 600 นาทีอันนี้จะลดทันที 50% สำหรับการใช้โค้ด GoFin นะครับจาก 329 ก็เหลือ 165 บาททันทีโอ้โหสุดยอดเลยส่วน Finn Infinite นะครับเน็ตก็ Max Speed ไม่อั้นโทรฟรีก็ทุกเครือข่ายไม่อั้นไม่มีตัดทอนกันเอาเป็นว่าลด 50% จาก 749 จะเหลือ 375 บาทโอ้โหอันนี้ยาวนาน 6 รอบบิลนะครับจัดไปยาวๆแต่ทั้งนี้นะครับถ้าใครอยากจะลองเปิดเบอร์ใหม่ไปเลยกับ Finn Mobile ไม่ต้องย้ายเบอร์เดิมมาผมมีโค้ดสำหรับเพื่อนๆแบไต๋ของเราด้วยนะครับตั้งชื่อเท่มากอย่างกับ character เกาหลี BT50 แบไต๋ลดให้ 50% สำหรับแพ็กเกจใดก็ได้ อันนี้คือเริ่มตั้งแต่ฟินเน็ตได้เลยนะครับ 1 เดือนแรก อันนี้คุณลด 50% ไปได้นะครับ ใครจะลองสมัครทั้ง FINNET FINN EXTREME FINN Infinite ผมแนะนำนะครับ จะลองสมัคร FINN EXTREME ดูก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไร ได้เน็ตแน่ ๆ ได้โทรแน่นๆ นี่ แล้วก็ลองใช้ดู ถ้าไม่ชอบก็ยกเลิกไปนะครับ ยังไงก็แล้วแต่จะมีโค้ดจากแบไต๋จัดให้ แถมยังมีโค้ดส่วนลดอื่นๆอีกนะครับสำหรับการชวนเพื่อนมาใช้งาน และตัวเราประหยัดขึ้น โอ้โห ให้เพื่อนคุณใส่โค้ดของตัวคุณ ก่อนที่เขาจะสั่งซื้อซิมจาก finnmobile.io นะครับ ถ้าคุณชวนเพื่อนได้ 1 คน คุณจะได้ส่วนลดประจำเดือนต่อไป 10 บาทนะครับ 10 บาทต่อเดือนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณชวนมากขึ้นอย่างบก.เอกพลชูเชิดบรรณาธิการเทคนิคเราชวนไป 40 คนได้ 400 ต่อเดือนเลย ยิ่งชวนคุณก็ยิ่งได้ส่วนลด ชวนมากๆเข้า เผลอๆใช้ฟรียังได้เลย โอ้โห อย่างบก.เอกพลจ่ายอยู่ 8 บาทนะครับ เอาเป็นว่าจะฟรีไปเรื่อยๆ ตราบใดที่คุณทั้งผองหรือคุณทั้งคู่ยังคงใช้งานอยู่ครับ นี่ และอย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะครับว่าอย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าลูกค้าเข้า เอาเป็นว่าผมขอขายเต็มๆในช่วงท้ายนี่เลยนะครับว่าใครหลายคนที่อยากจะได้แพ็กเกจที่ได้ทั้งโทรทั้งเน็ต เยอะจุใจแถมยังไม่มีข้อผูกมัดใดๆในราคาที่สมเหตุสมผลสุดๆ เพื่อให้ทุกคนได้ใช้ค่ามือถือในราคาที่ make sense แบบนี้ Finn Mobile จะเป็นคำตอบให้คุณได้นะครับ ติดตามโปรโมชั่นเพิ่มเติมที่ Line Official @finmobileth แล้วก็เว็บไซต์ที่บอกไปแล้ว finnmobile.io ย้ำอีกที Finn Mobile คุ้มเยอะง่ายไม่ผูกมัดครับ